ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ในหมู่ใคร ก่อนนั่งไงก่อนนั่งไงเรตอก้อนตรงเื้ไอได้ขันงไเ้าลไ,ไก่ต่อไหจ้ะโอ้อยกไก่มันที่ตัวไปต้องจับไปเลยนะป้ะาที่ยะอย่ามกินอน,นะ